สวัสดีครับผมเกษตรกรอินดี้นะครับเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับในช่วงหน้าแล้งนี่ครับซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ห่างหายไปจากการทำการเกษตรอยู่พักหนึ่งครับเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ประสบอุบัติเหตุด้านหลังครับก็คือเป็นกระดูกทับเส้นนะครับเนื่องจากว่าเราทำการเกษตรนะครับเราต้องหยิบต้องยกต้องทำอะไรคนเดียวตลอดครับก็เลยทำให้ มีโอกาสที่เส้นฮะมันพลิกบางเส้นครับคือทำให้ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการรักษาอยู่ครับก็ยังไงก็ เลยทำการเกษตรได้แบบง่ายๆไปก่อนครับก็คือวันอย่างวันนี้นะครับก็เผอิญว่าญาติพี่น้องมาครับก็เลยจะต้องไปดูเอาผลไม้หรือพืชผักที่มีอยู่ในสวนครับที่จะเอาไปรับประทานทำทานกันในวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ในส่วนของต้นฟักข้าวซึ่งเป็นซุ้มฟักข้าวตรงนู้นก่อนครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้มันมีเยอะขนาดไหน ก็ตอนนี้ผมเก็บมีบางส่วนนะครับที่กองอยู่บนพื้นครับ นะฮะก็ลูก ก็มีอยู่นะครับ ถือว่าลูกใช้ได้ครับ ซึ่ง ผมจะเก็บไปปั่นเป็นน้ำฟักข้าวนะครับเดี๋ยวจะให้ทางญาติเป็นคนปั่นนะครับก็อันนี้เป็นกล้วยหอมเตี้ยนะครับ หรืออ่ากล้วยหอมเขียวนะครับ ซึ่งก็ ตัดมาครับ พอเห็นมันแตกนะครับต้องรีบตัดครับ ก็ตอนนี้ก็ฟักข้าวเดี๋ยวก็ต้องทำการตัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ เพราะเนื่องจากว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยอัปเดตในเรื่องของอสิ่งที่ผมทำไปนะครับวันนี้ก็จะอัปเดตให้เพื่อนๆเห็นครับ นี่ครับก็ถือว่าเยอะครับ เดี๋ยวไงไปดูในส่วนของจุดอื่นบ้างครับ ซึ่งต้นนี้ต้นนี้เด็ดไปแล้วครับเป็นมะม่วงครับก็จนหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวอ๋อยังมีหลงเหลืออยู่ลูกหนึ่งครับนี่ฮะยังเหลืออยู่ลูกหนึ่งเมื่อวานเด็ดไปจนหมดแล้วครับ ก็ให้เด็กๆมาเด็ดครับ ก็ตอนนี้ก็จะมีในส่วนของข้างหน้าครับข้างหน้าก็จะมีในส่วนของอ่า เดี๋ยวดูกล้วยก่อนนะครับพอดีกล้วยมันแก่หรือยัง อ๋อไม่แก่ครับ ต้นนี้นะครับเป็น กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ก็จะ กินหอมหวานนะครับ ก็ยังไม่มีแก่ครับเดี๋ยวเราไปดูค้างเสาวรสครับ เนี่ยครับเป็นค้างเสาวรสนะครับ ลูกก็เยอะเลยครับเห็นไหมครับ หลังจากที่ผมแนะนำเพื่อนๆทำวิธีทำการทำค้างแบบง่ายๆไปนะครับก็ตอนนี้ก็ผลผลิตผมก็ถือว่าออกพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ ก็มีเสาวรสออกมาข้างๆพอสมควรครับ ตอนนี้มันมีบางลูกก็คือเป็นเสาวรสมันไม่รู้อ๋อน่าจะเน่าครับ อ่าฮะอาจจะเกิดจากแมลงวันทองนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาทำการอ่า เขาเรียกอะไรเอายา มาดักแมลงวันทองครับ ลูกมันยังไม่แก่นะครับแต่ก็ลูกใหญ่แล้วครับอ่าถือว่าวันนี้ ในส่วนของเสาวรสไม่ได้ทานนะครับเดี๋ยวจะไปดูในส่วนของผลไม้อื่นนะครับ โอ้ตรงนี้ก็มีร่วงอยู่เยอะเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องมาดูแลอีกทีครับ ส่วนค้างเสาวรสค้างสามเหลี่ยมต้นนี้ ยังไม่ออกครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของค้างผักครับ นี่นะครับก็เป็นค้างผักครับหักไปแล้วครับก็เป็นค้างของเจ้าต้นสลิดนะครับกับในส่วนของ บวบหอมนะครับ ครับซึ่งตอนแรกผมจะทำการ ยกมันขึ้นมาใหม่ครับแต่เผอิญว่ามันมีต้นบวบหอมขึ้นมาพอดีก็เลยอ่ะ ไหนๆเขาเลื้อยแล้วก็เลยปล่อยเขาไว้ครับก็เลยไม่รอจนกว่าเจ้าต้นบวบหอมชุดนี้ฮะมันจะแก่ครับแล้วก็ค่อยยกมันขึ้นใหม่หรือตั้งใหม่นะครับ กลัวต้นมันจะตายครับ ก็ตอนนี้ก็สลิดก็ มีรอดอยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการออกในส่วนของนะฮะฝักครับเห็นไหมครับฝักจะเกิดอยู่นะฮะ เดี๋ยวจะเด็ดไปจิ้มน้ำพริกครับส่วนบวบหอมลูกนู้นเป็นลูกใหญ่ครับ เดี๋ยวจะเด็ดเอาไปให้เด็กๆนะฮะทานนะครับเดี๋ยวจะไปผัดครับผัดกับไข่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกจุดดีกว่าครับก็เป็นจุดที่ อยู่บริเวณวัดนะครับ เป็นต้นคะน้าเม็กซิโกครับหรือผักชายาครับบางคนอาจจะเรียกว่าผักผงชูรสครับ ซึ่งผมจะปลูกกั้นระหว่างเขตวัดกับเขตบ้านครับอันนี้เป็นเขตบ้านครับฝั่งนู้นเป็นเขตวัดครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าครับ เพราะเดี๋ยวจะต้องทำการอ่ามัดเหมือนกันครับรวมครับเพราะผมได้เด็ดไปบางส่วนแล้วครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ผมข้ามมาเขตวัดนะครับ ฝั่งนี้คือเขตวัดครับอันนี้คือเขตบ้านผมนะครับ ในส่วนนี้ก็คือเป็นคัน คูระบายน้ำออกจากวัดครับที่ผมขุดให้วัดนะครับ ก็ตอนนี้ฮะเป็นสัดส่วนมากครับอันนี้ใช้เวลาปลูกอยู่ประมาณสี่เดือนเองนะครับ สามสี่ เดือน ต้นเห็นไหมฮะ สูงมากครับอันนี้ผมตัดยอดไปแล้วนะครับก็มีการเด็ดยอดมาเพื่อจะเอาไปผัดนะครับแล้วก็เอาไปทำเป็นเมนูอาหารเมนูอื่นๆครับเนี่ยฮะยอดก็ใหญ่ครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเอาไปครับ เอาไปผัดนะครับ เดี๋ยวไงผมจะเด็ดเพิ่มอีกหน่อยดีกว่าครับ เนี่ยนะครับก็เป็นประโยชน์ของการปลูกผักชายานะครับทำเป็นรั้วกั้นเขตบ้านนะครับ ได้ประโยชน์ทั้งเป็นอ่าเขาเรียกอะไร เป็นรั้วบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพืชผักสวนครัวทานได้ครับริมรั้วนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากที่เราเคยปลูกกันก็คือเป็นต้นมะขามนะครับ แล้วก็จะมีกระถินนะครับหรือบางคนก็ปลูกเป็น ในส่วนของ มะขามเทศนะครับซึ่งเหล่านั้นมันก็ประโยชน์มันก็น้อยครับแต่อย่างนี้ครับประโยชน์มันได้เยอะแล้วมันไวแล้วสำคัญว่าเราสามารถเด็ดยอดไปขายได้แล้วก็ไปนำไปประกอบเป็นเมนูอาหารได้หลายอย่าง นะครับก็เดี๋ยวจะต้องขนไปอีกครับ เดี๋ยวเอาไปกองไว้ข้างทางครับเดี๋ยวค่อยเอา รถมาขนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ข้างหน้านะครับก็เป็นค้างผักนะครับที่เพิ่งทำเสร็จนะครับก็โดยตัดเนี่ยฮะกอไผ่ที่ปลูกไว้กอนี้ฮะเอามาใช้ในการทำค้างนะครับ ก็เป็นวิธีทำง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆทีหลังครับ ซึ่งตอนนี้ผักที่ปลูกก็มีหลายชนิดครับ นะฮะก็เริ่ม ขึ้นเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนของค้างผักสารพัดนึกนะครับ ก็ที่ผมเอาถังเมื่อวานนะครับก็เป็นถังที่ ไว้ใส่ฝรั่งนะครับที่เด็ดไปแล้วครับก็คือเด็ดไป จนใกล้จะหมดแล้วครับ นี่ฮะก็เป็นฝรั่งกิมจูนะครับที่ห่อเองนะครับปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่นี่จะปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ก็เด็ดไปแล้วเกือบหมดต้นเลยนะครับ ในส่วนของ มะนาวนะครับก็เป็นการเสียบยอดไว้นะครับก็เอามะนาวพันธุ์ต่างๆครับมาเสียบยอดไว้นะครับในต้นพันธุ์นะครับก็ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ในส่วนของ ที่ยังเด็ดไม่หมดนะครับก็ จะเป็นเนี่ยฮะ แก้วมังกรครับตอนนี้ก็ลูกเริ่มแกนแล้วครับเพราะมันหมดแล้วครับ เป็นเหลือชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ เหลืออยู่สามลูก นู้นอีกลูกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของค้างผักสารพัดนึกกันครับ นี่ฮะก็เป็นค้างผักสารพัดนึกนะครับ คือตอนนี้พืชผักที่เคยเห็นมีน้ำเต้ามีในส่วนของอ่าพืชต่างๆครับตอนนี้เหลืออย่างเดียวคือกลายเป็นรุ่นของ นี่ฮะ เสาวรสแล้วครับ ก็จะเป็นในชุดของเสาวรสทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวพอเก็บเกี่ยวผลผลิตเสาวรสชุดนี้แล้วครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องทำการปลูกในส่วนของ พืชผักที่ไว้ทานอายุอายุสั้นแทนนะครับก็จะเป็นพวก ที่เตรียมไว้ก็จะมีบวบ แล้วก็จะมีในส่วนของถั่วพูนะครับ ถั่วฝักยาวครับ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลของเสาวรสไปนะครับ นี่นะครับก็เป็นการอัปเดตนะครับเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรครับที่ผมได้ทำอยู่ในฟาร์มเพียงพอนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงแล้งครับก็อาจจะมีพืชผลบางชนิดครับที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ครับก็วันนี้เดี๋ยวจะนำเอาพืชผลชุดนี้ฮะเอาไปปรุงอาหารนะครับโดยที่ตอนนี้ญาติผมกำลังรออยู่ที่บ้านญาตินะครับเดี๋ยวยังไงต้องเอาไปให้เขาปรุงอาหารครับสำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาดูคลิปนี้ครับยังไงฝากกดติดตามกดแชร์แล้วก็กดไลค์กับทางช่องสตูดิโอพอเพียงครับยังไงวันนี้นะครับผมเกษตรกรที่จะขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ